สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะ ทักทายกันกับอีกคลิปหนึ่งครับ กับตัวเลขพี่อดุลนะครับ พี่อดุลเพิ่นให้ตัวใดนะครับ งวดว่างหันเพิ่นให้แล่นตัวใด มันเข้าบ่ มันถืกบ่นะครับ แต่ผมบอกว่าครับ เลขพี่อดุลบ่หลุดนะครับ เลขพี่อดุลเข้านะครับ สำหรับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับ บอกเลขวิ่งเพิ่นเข้าบ่ เข้าครับ อันนี้ผมการันตี 100% นะครับ เลขวิ่งเพิ่นเข้า แล้วก็งวดนี้นะเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลงให้ในคลิปนี้เลยนะครับ พี่มักพี่ซื้อ พี่มักพี่ตาม พี่บ่มักพี่ผ่านนะครับผม บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่มีผู้ใดฮู้ดอกครับว่า บ่มีผู้ใดฮู้ดอกครับว่าหวยสิออกโตใดนะครับ ฮู้แค่ว่าออกมื้อใดก็มื้อนั้นนะครับผม ออกผู้ใดซื้อถืกก็ได้เงิน ผู้ใดซื้อบ่ถืกก็บ่ได้เงิน มันก็มีส่ำนั้นนะครับ และก็แนวทางมันก็คือแนวทาง มันเป็นอย่างอื่นไปบ่ได้ เพราะว่าผมก็บ่ได้ฮู้นะครับว่าหวยมันสิออกตัวใด จั่งใดผมก็ต้องขอโทษแล้วกันเนาะ ผิดพลาดประการใด ถ้าอีกเมนก็ ผมก็ต้องขอโทษไว้ ณ โอกาสนี้แล้วกันเนาะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แนวทางมันก็คือแนวทาง บ่มีผู้ใดฮู้ครับว่าหวยสิออกตัวใดนะครับผม อ่ะ ไปกันดีกว่านะครับ กับตัวเลขพี่อดุลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 นะครับ 16 กันยายนนะครับ 2568 ได้ตัวใดนะครับ กับพี่อดุลนะครับ เอาเลขวิ่งนะครับ สองชุดไปก่อนนะครับ เพิ่นได้ตัวใดนะครับ งวดนี้พี่อดุลให้ตัวใดครับ บอกเลยว่าครับ อ่ะ มาแฮงแซงทางโค้งนะครับผม สองชุดนะครับ เลขเด่นมีสองตัว งวดที่ผ่านมาเด่นตัวใดครับ ย้อนหลังไว้เบิ่งจักหน่อยนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่น 1 กับ 2 ครับ เข้า 31 นะครับผม เข้า 31 นะครับ มีตัวอย่างนะครับ เข้า 31 เนาะ เข้า 31 นะครับ มี 1 กับ 3 เห็นบ่ครับ เข้า มี 1 กับ 2 เข้า 31 นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ผมเขียนให้ดีกว่านะครับ ชัดเจนนะครับ สำหรับงวดนี้ครับ เด่นตัวใดแคปหน้าจอครับผม <coughs> อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา งวดนี้นะครับ พี่อดุลเด่น 7 กับ 8 ครับ ให้ 83 กับ 85 ครับ พี่อดุลเด่น 7 กับ 8 ครับ ให้ 83 ให้ 85 ครับ ให้ 73 ให้ 75 ครับผม งวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ กับพี่อดุลครับ 777 เลขเปลี่ยนชีวิตนะครับ สำลีคนดีมีน้ำใจ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปในทางช่องสำลีคนดีมีน้ำใจ พี่อดุลเด่น 7 กับ 8 ครับ ให้ 83 85 73 75 คิดว่าจะได้มาบ่นะครับ เลขเรางามเลยครับ 83 85 73 75 นะครับ แนวทางอย่างนี้มีที่ไหนครับ เลขหน่อยชุด เลขวิ่งเข้าสู่งวด ถ้า 4 ผมมากับ 74 72 84 82 เท่านั้นนะครับ ผมกะฝากละกันน้อยเดียวเนาะครับ บ่ได้เว้าหลายครับ 5 นาทีหนึ่งดอกนะครับ อย่าฟ้าวรำคาญผมนะครับ ผมกะมีหน้าที่มาเว้านะครับ ผมกะผิดถืกกะเป็นเรื่องปกติครับ ตัวเลขมันบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดนะครับ ผมก็บอกได้ส่ำนั้นนะครับ ผมก็บอกได้ส่ำนั้นอีหลีนะครับ ผมกะฝากละกันเนาะ ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งครับผมเนาะ มันบ่ฮู้ดอกครับว่าออกตัวใด แต่ว่าทางที่ฮู้ก็คือ เฮามักเฮาก็ซื้อ เฮาบ่มักเฮาก็ผ่าน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับตัวเลขพี่อดุลงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ แนวทางมันก็คือแนวทางครับ บ่มีผู้ใดฮู้ดอกครับว่าหวยสิออกตัวใด อย่างน้อยนะครับก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ทุกคนละกันนะครับ สำหรับสายวิ่งบ่น่าพลาดนะครับ เลขวิ่งลาวเข้าดีอยู่แล้ว เข้าสู่งวดก็ว่าได้นะครับ มีตัวเด่นก็จับประกบ 7 กับ 8 แค่นั้นเอง งวดก่อนถ้าไปจับ 6 กับ 1 กับ 2 ก็ได้เงินค่ากับข้าวแล้วครับ งวดนี้ว่าสิจับ 4 กับ 2 นี่แหละครับ ชนครับ โอเคครับ วันนี้ขอทุกคนมีความสุขครับ วันนี้สวัสดีครับผม